สวัสดีค่ะ มารีวิวการรับสินค้านะคะ สินค้ามาจาก โกช็อปโกโชนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง หก ห้า แปด นะคะ เบอร์โทร ยังไม่ได้แกะซองนะคะ กำลังจะแกะนะคะ นี่นะคะ มี มีรอยเย็บไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ มีรอยได้ออกมา เย็บไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึง ซิป เปิดได้นะคะ ปิดได้ ซิปตรงนี้เปิดได้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ